ออกมาโพสต์ฟาดแรงทางการเมือง ขึ้นจอส้มเลยนะฮะขึ้นสีส้มเลย ข้อความร่ายยาวซัดผู้หลักผู้ใหญ่ว่าหัวงอกหัวดำ นะทำบ้านเมืองไม่คืบ ได้คนรุ่นใหม่ที่ถูกใจแล้วต้องให้กำลังใจเห็นอกเห็นใจเอาใจช่วย ต่อให้หนทางข้างหน้าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่หวังไว้แต่ก็ไม่ชิบหายเท่าที่ผ่านมา นี่ฮะ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนประเทศชาติถูกขับเคลื่อนด้วยการต้องการ ความเป็นอยู่ของประชาชนบ้านเมืองต้องก้าวไปข้างหน้าไปหาความเจริญอะไรดีก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นอะไรไม่ดีก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปให้มันเข้ากับผู้คนทั้งรุ่นเด็กและรุ่นแก่และเข้ากับปัจจุบันทันเหตุการณ์การดูถูกกลดาขัดขวางทำให้ล่าช้าโดยกลุ่มคนหัวงอกหัวแข็งรังแต่จะเสียเวลาเสียความน่าเคารพเสียผู้ใหญ่และผมงอกก็มีไว้ให้คนไหว้ไม่ได้เอาไว้ให้คนถอนบางทีบ้านเมืองไม่คืบ ไม่ศอกก็เพราะหัวงอกที่ยึดมั่นถือมั่นและกลัวตัวเองจะไม่สำคัญประเทศชาติเป็นของทุกคนไม่ใช่คนกลุ่มเดียวนะครับการขับเคลื่อนไปข้างหน้าต้องอาศัยคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เข้าใจคนทุกรุ่นทุกวัย เมื่อได้คนที่ถูกใจแล้วก็ต้องให้กำลังใจเห็นอกเห็นใจและเอาใจช่วยต่อให้หนทางข้างหน้าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่หวังไว้แต่ก็ไม่ชิบหายเท่าที่ผ่านมานะฮะ นี่แล้วก็ลงท้ายว่าผลที่ออกมาเดือผลเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ย
อืม
กูตายตาหลับแล้วค่ะ นี่ครับเจนนิเฟอร์คิมท่านผู้ชมฮะ เจนนิเฟอร์คิมฮะ โพสต์แบบเหมือนกับ ไปเก็บกดมาจากไหนไม่ทราบ แล้วใช้คำนี่แบบโอ้โห
ยาวเลยนะ
คือจะเขียนชมจะเขียนให้กำลังใจหรือเขียนแสดงความยินดีในชัยชนะของพรรคส้มตามที่ตัวเองขึ้นจอว่าส้ม ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าแต่เขียนแบบ
อืม
ไม่ใช่เชิงแสดงความยินดีแต่ว่าเหมือนกับ หลอกด่า คนรุ่นที่แพ้ไป แล้วก็ไปหลอกด่าพวกที่แพ้ว่าเป็นพวกหัวงอกนะหัวแก่ พวก ดื้อรั้น นะครับพวกดื้อรั้น พวกที่ มีผมงอกเอาไว้ถอน นะฮะไม่น่าเคารพ
อืม
นัยยะความหมายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเหมือนกับ
อืม
เขาพูดถึงชัยชนะคนรุ่นใหม่นะที่ชนะคนรุ่น ที่ผ่านไป และคนรุ่นนั้นน่ะขวางนะฮะทำให้ประเทศชาติเนี่ยไม่พัฒนา
โอ้โห
ความหมายมันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ และในคอมเมนต์โอ้โหเดือดเลยฮะ ผมว่าในคอมเมนต์เนี่ยถ้าเกิดท่านไปอ่านดูก็จะรู้ว่าผมว่าแฟนๆของคุณเจนนิเฟอร์คิมหรือว่าเจ๊คิมที่เราเรียกกันเนี่ยก็คงจะ ช็อกพอสมควรว่าเอ้า ทำไมอยู่ๆแบบกลายเป็นอย่างนี้ไปได้
อืม
นะกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยเคยฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลเอาความเสียหายเรียกค่าเสียหายจากพวกติ่ง3นิ้วนะ
ใช่
ใช่ไหมจำได้ไหม
ตอนนั้นโพสต์เหมือนกับ โพสต์จงรักภักดีสถาบันอะไรเนี่ยใช่ไหม
นั่นแหละ
ผมจำได้
หรือว่าโพสต์ไหว้เจ้านี่แหละ
เออ
แล้วก็เจอพวก3นิ้วอ่ะ
ใช่
เข้ามาแซะ แล้วเจ๊ก็ฟ้องเป็นร้อย วันนี้ฮะ เป็นอย่างนี้ และมีตัวอย่างของคนที่เขาบอกว่าเจ๊ ยกเลิก112ปรับค่าแรง450 บาท นายจ้างบอกไม่ไหวย้ายฐานผลิตไปเวียดนามทะลุแก๊สทะลุวังเผาซุ้มเฉลิมพระเกียรติ หัวหน้าทีม วงเล็บโตโต้ตอนนี้ก็ได้รับเลือกตั้งเข้ามาเจ๊จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นะฮะ นี่ฮะ คุณคิมตอบ อย่าเพิ่งโมโหเจ๊ไม่ยกเลิกไม่ยกเลิกแต่อาจจะต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนบ้างค่ะ บอกไม่ยกเลิก112แต่ต้องแก้112 สรุปคุณคิมเห็นด้วยกับการแก้112นะ
อืม
เห็นด้วยกับการแก้112แล้วเจ๊คิมรู้ไหมว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเสนอแก้112ยังไงเจ๊รู้ไหม รู้หรือเปล่ารู้ในรายละเอียดไหม นะว่าไม่ยกเลิกเนี่ยแต่มี112ไว้เนี่ยมีแล้วมันเหลืออะไร นะพระมหากษัตริย์ต้องส่งคนไปฟ้องร้องเองในที่โรงพักนะ
อืมใช่
แล้วก็ต้องมีการอภัยโทษนะ
ใช่
แล้วโทษเนี่ย ติดนะไม่เกิน1ปีนะ
อืมโทษน้อยมาก
ไม่เกิน1ปีอ่ะคือจะจำคุกวันเดียวก็ได้นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เกิน1ปีเนี่ยจำคุก ครึ่งวันก็ได้นะ
เพราะไม่เกิน1 ปี
เพราะไม่เกิน1ปี
อ่า
รู้เรื่องหรือเปล่า เจ๊รู้เรื่องหรือเปล่าและยังมีอีกเยอะนะฮะ กับการแก้ไขมาตรา112เนี่ยรู้รายละเอียดไหมว่าเขาจะแก้ไขไปสู่จุดไหน โอ้โหนี่ ผมก็เลยนำมาบอกกล่าวให้ทราบนะว่า เจนนิเฟอร์คิมเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งนะความจริงมีคนบันเทิงหลายคน
อืม ใช่
ที่อยู่ในค่ายส้ม นะก็เข้าใจคนบันเทิง
อืม
บางทีก็ ต้อง ขอพื้นที่ในการขายผลงาน
แล้วค่ายเขาเป็นแบบนั้น
บางทีใช่บางทีต้นค่ายเนี่ยต้นสังกัดเป็นแบบนั้น
อ่า
นะก็เลยต้องแบบใช่ไหมก็เหมือนกับจะไปประกวดนางงามอ่ะ
อืมอืม
ไอ้คนจัดประกวดมาแนวนี้
ก็ต้องไปตามนั้น
ก็ต้องไปตามนั้นนะเวลาถามตอบเก็บคะแนนเนี่ยก็ต้องด่าเอาใจนะคนจัดประกวด
อืม
เหมือนกันเลยฮะ โอ้โหแต่วันนี้เป็นข่าวมากเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากว่านักร้องรุ่นใหญ่พิธีกรรุ่นใหญ่เจนนิเฟอร์คิม โหโพสต์แบบ ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อนะ
ไปใช้คำหัวงอกหัวขาวโอ้โหแบบแรงอะ ทั้งที่ สีที่ตัวเองเชียร์พรรคที่ตัวเองเชียร์เนี่ยชนะเลือกตั้งอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมมันควรจะใช้คำที่มันแบบ จะควรจะใช้คำแบบนี้ไหมหรือว่าคำแบบนี้นะท่านผู้ชมฮะ เราก็เห็นเนี่ยทางติ่งเนี่ยเขาก็ใช้กันเป็นประจำ ดูสิ วันนี้ดูนะท่านผู้ชมฮะ ดูทางสส ของว่าที่สสของพรรคก้าวไกล2คน คนหนึ่งอยู่ในบัญชีรายชื่ออีกคนหนึ่งนะอยู่ในเขตนะครับ เขาโพสต์นะฮะเขาโพสต์กำลังเรื่องของสวแล้วฮะ วิโรจน์นะฮะสว250ถ้าคิดว่าแจ๋วก็เตรียมกระเดี่ยวได้เลยเตรียมกระเดี่ยว นะฮะ
อันนี้ของวิโรจน์โพสต์ แล้วก็มีการแชร์ของ รัชนกมา
ใช่ แล้วดูไอซ์ลักชนกนะฮะประชาชน24ล้านคนพูดแล้วประชาชนได้แสดงเจตจำนงเลือกประเทศแบบที่เขาฝันอยากให้เป็นแล้วผ่านคูหาเลือกตั้งถ้าสวยังฝืนมติเสียงประชาชนโหวตแบบไม่เจียมกะลาหัวขอให้ระวังบินย้อนหลังด้วยกับราคาที่ต้องจ่ายไปด้วย คนเขากาก้าวไกลมาเช็คบิลพวกคุณจำไว้ เป็นไงฮะ นี่เจียมกะลาหัวไว้นะสวทั้งหลาย
กะลาหัวเลย
เจียมกะลาหัวไว้ถ้ายังฝืนนะประมาณว่าเดี๋ยวพอถึงคิวพวกคุณเนี่ยที่เขาถามพวกคุณเนี่ยว่าจะสนับสนุนหัวหน้าพิธาเป็นนายกไหมถ้าพวกคุณ ไม่เจียมกะลาหัวก็เตรียม กระเดวกระเดวได้ นะฮะ24 ล้านคนเลยนะไปนับมายังไงผมยังงงอยู่เลย จริงๆมันแค่14 ล้านคนไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้านับของพรรคคุณเองนะอย่าไปรวมของคนอื่นเขา
ใช่ไหมฮะ
ต้องนับของคุณเอง
อ๋อนี่ไปรวมของคนอื่นมาหมดเลยเหรอ
ต้องนับของคุณเองคุณเอางี้คุณไปนับเพื่อไทย10 ล้านใช่ไหมล่ะถึงเป็น24เนี่ย
สงสัย
ใช่ไหม
แล้วคุณไปนับเพื่อไทยทำไม
ใช่เพราะปาร์ตี้ลิสต์ของคุณเนี่ย14
เอาแค่14พอไหมนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store